ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ A two P TV by Coach อมร ขอแนะนำการนำที่อยู่ของเหรียญ ANP ไปติดตั้ง ไปติดตั้งที่ Trust Wallet นะครับ ก็เริ่มต้นขั้นที่หนึ่งก็คือการคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ที่อยู่ของ ANP นะครับ คัดลอกลิงก์อีกครั้งหนึ่งให้เห็นเด่นชัดเนี่ยคัดลอกลิงก์ติดนิ้วไปแล้ว ติดนิ้วมาแล้วเราก็ไปที่ไปที่ Trust Wallet เลยครับ ไปที่ Trust Wallet นะ Trust Wallet หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ รูปใบโพธิ์สีขาวๆนะอ่านว่า Trust Wallet กดเข้าไปครับกดเข้าไปแล้วใส่ Security เรียบร้อยนะครับครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้ครับ หน้าที่มีเหรียญ เหรียญต่างๆ เหรียญต่างๆนะครับ ถ้าเรายังไม่มีเหรียญไหนเราก็มาแอดเหรียญนั้น โดย โดยการไปกด โดยการไปกดหน้านี้ครับ สามขีดใหญ่ๆ กดไปเลยครับ สามขีด กด แล้วก็กดบวก กดบวกอีกทีหนึ่งครับ มาแล้ว กดบวกเสร็จนะ แล้วก็ใส่ network นะครับ network เปลี่ยน เปลี่ยน network จาก Ethereum เปลี่ยนให้เป็น Binance Smart Chain นะครับ Binance Smart Chain จาก Binance Smart Chain เราก็เอามา Contract Address วางเลยครับ แตะแล้วก็วาง แตะแล้วก็วาง พอวางเสร็จเป็นไงครับ วาง address แล้วก็มันจะขึ้น name ANP symbol ANP นะครับ decimal สิบแปด กด save ครับ กด save ครับ กดเลยนะครับนะก็จะขึ้นหน้านี้นะเป็น ANP Chain บี อี พี ยี่สิบ นะครับ เรียบร้อย มีทั้ง send มีทั้ง receive นะครับ Transaction will appear here อ่าอ่ะเราก็กลับไปดู กลับไปดูด้านหน้าเลยครับ กลับไปดูด้านหน้านะ ดูด้านล่างครับ ด้านล่าง ดูสิ มายัง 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 เจอไหม อยู่ด้านล่างครับ อยู่ด้านล่าง นี่มาแล้วครับ บี อี พี ยี่สิบ ANP นะครับ บี อี พี ยี่สิบ นะ ก็เป็นการสำเร็จเสร็จสิ้น ขอให้จำขั้นตอนแล้วก็ทำให้ได้นะครับ สวัสดีครับ